ขอเชิญชวนผู้ที่มีกล้ามขามาปั่นจักรยาน หากคุณคิดจะออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน อาจจะเพื่อพัฒนากล้ามขาที่มีอยู่น้อยนิด หรืออยากจะนำพาร่างกายของคุณให้พุ่งทะยานไปบนท้องถนน มันอาจจะทำให้อะดรีนาลีนของคุณได้พุ่งพล่าน ขอให้คุณมาที่นี่ ที่แก่งเลิงจาน ชีวิตของคุณจะมีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะ เพียงคุณปั่นเข้าหมู่บ้าน ปั่นผ่านคาเฟ่ดีๆ ปั่นผ่านประตูต้นไม้ ปั่นผ่านทุ่งนาที่เขียวขจีเหมือนสักหลาดบนโต๊ะสนุกเกอร์ หรือบางทีก็อาจจะต้องขอผ่านทางกับเจ้าของพื้นที่ หรือหากกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่พาดอยู่ข้างน่องขาของคุณนั้นมีกำลังเหลือเฟือ ก็ขอให้ปั่นมาชมวิวทิวทัศน์ที่เกาะลอย เกาะนี้ไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้า แต่มันเป็นเกาะสีเขียวขจีที่ลอยอยู่กลางน้ำ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่จนแทบอยากจะทิ้งจักรยาน แล้วตัวลงไปนอนทาบกับพื้นหญ้าให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เมื่อเสพบรรยากาศจนอิ่มหนำก็ค่อยปั่นออกไปอย่างช้าๆ ปั่นไปรับโค้งในยามพระอาทิตย์ตกดินที่แก่งเลิงจาน เจอควายที่เกือกกลิ้งอยู่ในน้ำ หรือคุณอาจจะได้เจอสาวๆที่ออกมาวิ่งในตอนเย็น เจอคนหาปลาที่อยากจะลงไปหว่านแหแทน เมื่อน่องขาของคุณได้ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วค่อยปั่นกลับไปกินหมูกระทะที่ตั้งเตารออยู่หน้าบ้านอย่างอิ่มหนำสำราญ